ว้าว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  มาครับผม วันนี้ก็จะมาทำข้าวปั้นกันนะครับผมจะเป็นข้าวปั้นสามคำสุกสามคำดิบนะครับ นี่ครับผมก็จะปั้น ปั้นสามคำก่อนนะครับผม สามคำนี้ก็จะ burn ไฟให้สุกนะครับผมสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ เราไม่ต้องสุกมากนะครับถ้าสุกมากมันจะไม่อร่อยครับปลาแซลมอนปลาแซลมอนถ้า burn ไฟสุกมากจะไม่อร่อยครับผมแต่ผมก็ชอบก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับแต่นี่ประมาณว่าลูกค้าอยากให้ลูกกินสุกมั่งมากกว่านี้ครับผมเขา burn ให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ไม่ต้อง burn ให้สุกมากจนเกินไปถ้าเกินสุกมากจนเกินไปเดี๋ยวเนื้อปลาจะแข็งครับ เมื่อปลาจะแข็งมันจะไม่นิ่มมันจะไม่อร่อยครับไม่อร่อยครับผมปลาปลาแซลมอนจะไม่อร่อยครับนี่ครับเราก็จะเรียงประมาณนี้ครับผมก็จะเอาอ่าประมาณนี้ครับผมเรียงเดี๋ยวต้องเอาอ่าสามคำนี้ไว้ข้างหลังครับผมเอาตัวสุก ไว้ข้างหลังเอา อ่าตัวดิบไว้ข้างหน้าครับผมครับเป็น guideline ครับผมดิบต้องไว้หน้าสุกต้องไว้ข้างหลังครับผมประมาณนี้ครับนี่ครับ ปั้นประมาณนี้ครับสามคำนี้ปั้นเขาปั้นไปครับปั้นแบบนี้ครับผมไม่ต้องปั้นแรงครับปั้นเบาๆครับกำข้าวเบาๆครับเหมือนปั้นแรงมากเลยนะครับผมนี่ครับผมกำข้าวผมไม่ได้กำเหมือนเหมือนแรงมากครับผมกำเหมือนแรงมากครับผมแต่เราไม่ต้องแรงมากครับกำเบาๆครับผมไม่ต้องให้แน่นมากครับนี่ครับรูปประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับก็เป็นข้าวปั้นหกคำครับสามดิบ สามสุกครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับเพื่อนๆครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมไปกันเลยครับผมเซตต่อไปครับเซตต่อไปเราก็จะทำเอ่อเป็นเอ่อ เขาเรียกว่า นี่ครับผมเป็นสามคำสุกนะครับผมเป็นคำคำสุกตัวนี้เป็นสามคำสุก สามคำนี้จะเป็นสุกแต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบอ่าข้าวปั้นสามคำแบบเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าจะมีมายองนะครับผมปั้นตรงนี้สามคำสุกแต่ว่าจะมีมายองนะครับผมมายอง อ่าเป็นมายองอ่าเขาเรียกว่ามายองก็เหมือนเหมือนข้าวเราปั้นข้าวกลมๆครับเพื่อนๆนี่ครับผมจะปั้นแบบนี้ก่อนนะสามคำนะครับเพื่อนๆปั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมลายปลาครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นเป็นชั้นอ่าแทรกอ่ามะลองมันครับผมเป็นมันครับผม ครับเปิดไฟไปเลยครับผมโอ้โหได้ทีแล้วครับผมก็ใส่ครับใส่ถาดจัดใส่ถาดเลยครับผมจับสามคำใส่ถาดครับผมจัดเรียงกันนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาปั้นครับผมเป็นปลามายองครับผม ที่ผมพูดว่ามายองคืออะไรปลามายองคืออะไรครับคือเราก็ปั้นข้าวครับเป็นกลมๆครับเพื่อนๆ ปั้นข้าวเป็นกลมๆครับ แล้วก็พันด้วยแซลมอนครับผม เขาเรียกว่าปลามายองเพราะว่าตรงเนี้ยไม่ได้หยอดมายองเนสครับผม ตรงกลางไม่ได้หยอดมายองเนสกับไข่กุ้งก็เลยเรียกว่าปลามายอง เขาปั้นมายองนะ ที่เรียกกันมาว่าป้ามายองมายองนี่ครับนี่ครับ พันด้วยข้าวครับผมพันกลมๆแล้วก็พันด้วยข้าวครับปลาตรงที่ว่าพันนี้ก็เป็นข้าวปลาปลาเป็นแบบช่วงช่วงท้องเหมือนกันครับผมอีกฝั่งหนึ่งครับผม อีกซีกหนึ่งมาตัดทำเป็นปลามายองครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็ตัดเป็นปลาข้าวปั้นครับนี่ครับพันกลมๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ พันเข้าไปพัน ทั้งหมดสี่ก้อนนะครับผมพันเข้าไปครับ ชุดนี้จะมีเจ็ดคำนะครับชุดที่แล้วมีหกคำนะครับชุดนี้ปลามายองนี่จะมีเจ็ดคำครับผมตรงกลางแล้วจะหยอดหยอดมายองเนสกับไข่กุ้งครับผมใส่ตรงกลางครับผมนี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆเซตต่อไปครับผมมาไปเซตต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โห ครับเราจะปั้นเซตต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับถึงจะเป็นปั้นมายองนะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นไปอ่ามายองสุกนะครับผมเพื่อนๆทำเป็นมายองสุกด้วยตัวนี้ มีสุกมีดิบผสมกันปะปนกันไปครับ นี่ครับจะพันให้เป็นมายองสุกครับผม ทำเป็นมายองสุก แล้วก็ข้าวปั้นเป็นตัวดิบนะครับผม ข้าวปั้นจะเป็นตัวดิบตัวนี้จะเป็นตัวสุกนะครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ปั้นตรงนี้สี่ก้อนนะครับผมเอาให้สุกนะครับเพื่อนๆสุกนะครับผมให้สุกพอสุกปุ๊บเราก็จะได้ ครับผมก็ปั้นไปเรื่อยๆครับให้มันแบบอ่าได้สี่ก้อนครับผม เป็นปลามายองสี่ ครับผมตัวนี้มันจะแตกต่างกับตัวที่แล้วนะครับผม ตัวที่แล้วนี่ก็มันจะเป็นตัวนั้นเขาจะเรียกว่าตัวนั้นอ่ะเป็นตัวสุก นะครับผมก็ แตกต่างกับตัวนั้นตัวนั้นจะเป็นข้าวปั้นตัว อ่า สุกนะครับผมตัวนี้จะเป็นมายองสุกนะครับผม มายองสุกแต่ข้าวปั้นจะเป็นตัวดิบนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมก็ ใส่พร้อมจัดเซตนะครับผมแล้วก็ปั่นข้าวปั้นก่อนครับผม ปั่นข้าวปั้นสามคำนะครับเพื่อนๆจะเป็นข้าวปั้นดิบนะครับผม ข้าวปั้นดิบสามคำ ครับจะแตกต่างกันตรงนี้ครับดิบกับสุกสุกตรงดิบตรงนี้นะครับผมนี่ครับ ปั้นตรงนี้แหละครับเพื่อนๆนะครับดูครับปั้นสามารถปั้นทันเองได้นะครับผมปั้นไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ครับ ถ้าคนไม่เคยปั้นก็จะปั้นยากนิดนึงครับผมถ้าสำหรับคนเคยปั้นอย่างผมเป็นปั้นประจำนี่คือถือว่ามันก็ปั้นได้ครับผมก็ ก็คือเราหลับตาเราก็สามารถที่จะทำได้ครับผมเพราะว่ามันได้ทำทำด้วยความชำนาญที่เราปั้นมานานประมาณนี้ครับนี่ครับเซตนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนสามคำดิบมายองสุกครับผมเซตนี้ก็เสร็จไปครับผมต่อเซตต่อไปนะครับผมเราก็จะทำเป็นเซตสุกล้วนนะครับเพื่อนๆสุกล้วน เซตนี้จะเป็นสุกเซตที่สุกล้วนครับเป็นข้าวปั้นสามคำสุกล้วนนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมก็ได้ปั้นข้าวปั้นไว้แล้วครับผมข้าวปั้นก็ สุกเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเราก็ เอาข้าวปั้นที่สุกแล้วนะครับผมเอามาจัดเซตเลยครับผมจัดเซตตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็สุกเลยแล้วครับผมปั้นไว้ เรียบร้อยแล้วก็แค่ปั้นตัวที่ มายองครับตัวมายองสุกมา burn ไฟนิดนึงครับผม burn ไฟใส่กันให้อ่า สุก ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมเคยพูดไว้แล้วครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่าไม่ต้องสุกมากครับผมสุกมากมันจะไม่อร่อยครับ เพราะแซลมอนมันเป็นปลาเนื้ออ่อนครับผมเป็นปลาเนื้ออ่อนโดนไฟนิดเดียวครับสุกแล้วครับเพื่อนๆครับประมาณนี้เลยครับผม พัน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 นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าข้าวปั้นสามคำมายองสุกล้วนครับผมมายองสุกล้วน ข้าวปั้นก็สุกมายองก็สุกเขาเรียกว่าข้าวปั้น มายองสุกล้วนครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ burn ไฟครับผมครับ ประมาณนี้เลยครับผม burn ไฟ ครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับ ถ้าใครอยากให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไมโครเวฟได้ครับผม ครับผมประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆพอเสร็จปุ๊บเราก็จัดเซตเลยครับผมจัดเซตพร้อมเลยครับพร้อมส่งครับผม พร้อมส่งหน้าบ้านจัดเรียงครับผมครับประมาณนี้เลยครับผม เขาเรียกว่าข้าวปั้น สามคำมายองตัวสุกนะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยครับขอบผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ตัวน้อยๆนะครับในการปั้นช่องขึ้นมานะครับผมขอบคุณมากๆครับผม